สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับคุณครูเต่านะคะวิชาภาษาไทยนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะวันนี้คุณครูมีภาพหนึ่งภาพ มาให้นักเรียนดูกันก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ให้นักเรียนดูภาพ ที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะณวันนี้นะคะ จากภาพนะคะ เราจะเห็นว่า มีแต่น้ำแล้วก็น้ำนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณครูจะ สอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะคะอันดับแรกเลย เรามาพูดถึงน้ำก่อนว่าน้ำเนี่ยมีความจำเป็นกับเรามากน้อยแค่ไหน นะคะ เขาบอกว่าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลย สำหรับการดำรงชีวิตของทุกชีวิตและของทุกคนนะคะปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าแหล่งน้ำเนี่ย สะอาดที่สำหรับบริโภคเนี่ยมีลดลงทุกวันทุกวันนะคะ จึงมีการรณรงค์เพื่อช่วยกันอนุรักษ์น้ำดูแลแหล่งต้นน้ำต่างๆนะคะให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ให้เราทุกคนช่วยกันรักษาระบบนิเวศของน้ำนะคะเพื่อป้องกันน้ำเน่าเสียนะคะของแหล่งน้ำต่างๆนะคะรวมทั้งมีการพัฒนาแหล่งน้ำนะคะดังที่เราจะเห็นได้จาก โครงการในพระราชดำริด้านการพัฒนาแหล่งน้ำหลายโครงการเลยนะคะในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรการรักษาต้นน้ำลำธารการผลิตไฟฟ้านะคะหรือแม้แต่การระบายน้ำออกจากพื้นที่รุ่ม การบรรเทาอุทกภัยโครงการเหล่านี้เนี่ยกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคเลยนะคะตามลักษณะความต้องการและความจำเป็นของแหล่ง ของแต่ละพื้นที่นะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยว่าวันนี้ทำไมคุณครูถึงพูดถึงแต่น้ำแล้วก็น้ำนะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียน มาเรียนเรื่องสายน้ำสายชีวิตนะคะทำไมเขาถึงบอกว่าสายน้ำสายชีวิตเดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะ คุณครูขอให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือภาษาพาทีนะคะประกอบการจัดการเรียนรู้ในวันนี้ นะคะให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า207นะคะหน้า207นะคะ หน้า207นะคะเขาบอกว่า บทนี้นะหนูจ๋า เปรียบธาราดังชีวิต เส้นทางรอยลิขิตสุดจะคิดหลีกเลี่ยงพ้น มีทั้งเกษมสุข และมีทุกข์มาเจือปน รู้ไว้สอนใจตนตัดกังวลมุ่งทำดี ฝึกหัดอ่านร้อยกรองคำคล้องจองวรรคถูกที่ คำถามคำตอบมีแทรกความรู้คู่คุณธรรม มาเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าน้ำกับชีวิตเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไร และชีวิตแต่ละชีวิตเนี่ย จำเป็นไหมที่จะต้องมีน้ำอยู่ในชีวิตเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ท่อนแรกเลยนะคะเขาบอกว่า จากลำธารสายน้อยค่อยรินไหล จากขุนเขาเนินไพรในป่ากว้าง ลำธารน้อยเลาะเรื่อยมาตามทาง บรรจบกันเป็นลำรางชลาลัย เป็นแหล่งน้ำอาบกินของสัตว์ป่า เป็นบ้านของเหล่าปลาได้อาศัย เป็นหยาดทิพย์ชโลมดินถิ่นพฤกษ์ไพร เขียวชอุ่มทั่วไปทั้งตาปีนะคะจากบทร้อยกรองเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ สรุปความได้ว่าสายน้ำที่ไหลจากขุนเขานะคะที่อยู่ในป่าเนี่ยแล้วก็ไหลมาบรรจบกันนะคะที่แม่น้ำซึ่งเป็นแหล่งพักอาศัยและเป็นแหล่งทำมาหากินของสัตว์น้ำเลยนะคะเป็นเหมือนกับ น้ำทิพย์เนี่ยให้กับต้นไม้และสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ ผ่านหมู่บ้านน้อยใหญ่ไหลอ่อยเอื่อยผู้คนเหนื่อยคลายร้อนต่างเร็วดี ชวนกันลงแหวกว่ายในนาที บางซักผ้าตักวารีไว้อาบกิน สายธาราบัดนี้สิกว้างใหญ่ ไหลเรื่อยไปสู่มหาชลาสิน จากโขดเขาสูงใหญ่เหนือแผ่นดิน เป็นน้ำตกกระทบหินสนั่นดังเราสรุปใจความของบทร้อยกรองท่านนี้ว่า เมื่อน้ำเนี่ยไหลผ่านหมู่บ้านนะคะก็จะทำให้หมู่บ้านน้อยใหญ่เนี่ยได้อาศัยอาบกินแล้วก็ใช้ประโยชน์สารพัดเลยนะคะสุดท้ายน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยก็ไหลไปตามโขดหินนะคะเปลี่ยนสภาพเป็นน้ำตกบ้างไหลลงสู่แม่น้ำที่มีขนาดใหญ่กว่าบ้างหรือไหลลงสู่ทะเลบ้างนะคะ ถึงหน้าฝนน้ำไหลไม่ขาดสาย น้ำเหนือบ่าดินทลายเซาะแนวฝั่ง ขาดต้นไม้คอยอุ้มน้ำดุจเกราะบัง กันดินไว้จึงล้นหลั่งกลายเป็นภัย ครั้นถึงคราน้ำลดจนเหือดแห้ง ผืนแผ่นดินแตกระแหงก่อทุกข์ใหม่ ข้าวในนาปลาในหนองต้องตายไป เฝ้ารอคอยเมื่อไรฝนจะมานะคะ จากบทร้อยกรองนะคะ เราก็สรุปใจความสำคัญได้ว่า พอถึงหน้าฝนเนี่ยน้ำก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นนะคะทำให้น้ำเนี่ยไหลแรง แล้วน้ำที่ไหลแรงเนี่ยก็จะไปกัดเซาะชายฝั่งนะคะ ถ้าเกิดว่าชายฝั่งนั้นไม่มีต้นไม้คอยพยุงไว้เนี่ย ก็อาจทำให้เกิดภัยธรรมชาติได้นะคะ แต่พอน้ำลดเนี่ยก็จะลดจนทำให้พื้นดินเนี่ยแตกและแหงเลย ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นอีกนะคะ เพราะทำให้ต้นข้าวแล้วก็สัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ในน้ำเนี่ยต้องตาย และต้องรอว่าเมื่อไรเนี่ยฝนจะตกลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มองสายน้ำเปรียบดังสายชีวิต รอยลิขิตเส้นทางไปข้างหน้า โลกวัยเด็กสดใสไร้มายา ชีวิตสุขหรรษาทุกคืนวัน พอเติบโตเริ่มประสบพบปัญหา ต้องฝึกใช้ปัญญาความมุ่งมั่น หากโชคดีญาติมิตรช่วยด้วยผูกพัน ปัญหาพลันคลี่คลายหายกังวลนะคะ เขาบอกว่ามองดูสายน้ำแล้วเนี่ย ก็เปรียบเหมือนกับชีวิตของคนเรานี่แหละนะคะ ซึ่งเมื่อสมัยที่ยังเป็นเด็กเนี่ยก็จะสดใสมีชีวิตที่มีความสุขไปวันๆ แต่พอโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะพบกับปัญหามากมายนะคะ ต้องใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหานะคะ หากโชคร้ายเจียนตายต้องฝืนสู้ แม้หดหู่มองทางไหนไม่เห็นผล ขาดเพื่อนช่วยคลี่คลายหายอับจน ดุจน้ำล้นท่วมพื้นพระสุธา ตั้งสติอย่าท้อรอจังหวะ ชีวิตจะแจ่มพลันในวันหน้า คิดแก้ไขกอบกู้สู้ชะตา เหมือนน้ำตกต้องแผ่นผากล้าเผชิญนะคะ ก็คือว่าถ้าเราโชคดีนะคะ หรือโชคขออภัยค่ะ ถ้าเราโชคร้ายก็แทบเอาชีวิตไม่รอดเลยนะคะ ต้องอาศัยเพื่อนคอยช่วยเหลือปลอบใจนะคะ เมื่อเวลาเกิดปัญหาเนี่ย ให้เราตั้งสตินะคะ คอยแก้ปัญหานะคะ และชีวิตจะดีขึ้น เมื่อไรที่เกิดปัญหาเนี่ยก็เหมือนเปรียบเหมือนกับน้ำตกเนี่ยที่ตกลงมาจากหน้าผาสูงๆนะคะ เขาบอกว่าน้ำยังไหลเรื่อยไปไม่จบสิ้น ยังให้คุณแก่แผ่นดินน่าสรรเสริญ เปรียบคนคิดก้าวหน้าพาเจริญ มุ่งดำเนินทำความดีมีน้ำใจ หากเป็นสายน้ำใสใจสะอาด บุปผชาติสองฝั่งพรั่งไสว น้ำขุ่นขุ่นครุ่นคิดผิดเพราะใคร หาคนผิดเรื่อยไปใจขุ่นมัว น้ำก็ยังไหลไปไม่จบสิ้นนะคะและยังให้คุณประโยชน์แก่แผ่นดินเปรียบเสมือนคนที่คิดดีทำดีนะคะก็จะทำให้ประเทศชาติเจริญนะคะ เหมือนน้ำที่สะอาดนะคะก็จะดีต่อสิ่งมีชีวิต แต่ถ้าน้ำสกปรกก็เหมือนคนที่คิดผิดทำให้ชีวิตเนี่ยขุ่นมัวหม่นหมอง นะคะ ตักตะกอนช้อนขยะให้หมดสิ้น ให้น้ำใสไหลรินจนทวนทั่ว เอื้ออารีจริงใจไม่ถือตัว ความหมองมัวจางไปใจเบิกบาน ปล่อยน้ำขุ่นทิ้งไปไม่เฝ้าคิด เปิดน้ำใสสร้างมิตรสมัครสมาน ไมตรีจิตปกป้องผองภัยพาน สุขสรานเมตตาธรรมนำจิตใจ บทร้อยกรองบทสุดท้ายนี้เขาบอกว่า แต่น้ำสกปรกยังสามารถที่จะตักขยะมูลฝอยสิ่งสกปรกเนี่ยออกไปได้ ก็จะทำให้น้ำสะอาดได้เปรียบกับคนถ้าจิตใจสะอาดก็จะไม่เกิดปัญหาแต่ถ้าจิตใจขุ่นมัวเนี่ย ก็ขอให้ตัดออกไปบ้างนะคะก็จะทำให้จิตใจเนี่ยเบิกบานจะทำให้ชีวิตคนเราเนี่ยมีความสามัคคีสมัครสมานกันเหมือนกับสายน้ำนะคะที่มาพบกันผลสุดท้ายเนี่ยก็จะปกป้องภัยต่างๆนะคะทำให้ชีวิตมีแต่ความสุขนะคะวันนี้เรื่องราวของสายน้ำสายชีวิตก็จบลงแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันว่า สิ่งที่เราเรียนไปนะคะเราได้ความรู้อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามา ตอบปัญหาในทักษะภาษากันนะคะให้นักเรียนเปิดทักษะภาษานะคะหน้า107นะคะ107กับ108นะคะ เรามาข้อที่1ก่อนเลยเขาบอกว่า ให้นักเรียนตอบคำถามว่าจากเนื้อเรื่องที่เราเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะสายน้ำหมายถึงอะไร ให้เราบอกชื่อสิ่งมีชีวิตที่ต้องพึ่งพาสายน้ำนะคะ ข้อที่1มีกี่คำตอบคะลูก2คำตอบนะคะคำตอบแรกเขาถามว่าสายน้ำหมายถึงอะไร คำตอบที่2เขาถามว่า สิ่งมีชีวิตที่ต้องพึ่งพาสายน้ำเนี่ย ได้แก่อะไรบ้างนะคะอันนี้คือคำถามข้อที่1นะคะถ้านักเรียนรู้คำตอบแล้วให้นักเรียนเขียนคำตอบของนักเรียนลงไปในทักษะภาษาได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่2เขาบอกว่าให้นักเรียนอธิบายความหมายของข้อความที่ว่ามองสายน้ำเปรียบดังสายชีวิต นักเรียนคิดว่า ข้อความมองสายน้ำเปรียบดังสายชีวิตเนี่ยหมายความว่าอย่างไรนะคะในความคิดของนักเรียนหมายความว่าอย่างไร นะคะอันนี้เป็นความคิดของใครความคิดของมันนะคะความคิดของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะอันนี้คือคำถามข้อที่2นะคะ ส่วนคำถามข้อที่3เขาบอกว่า ให้เราบอกผลดีที่ทุกสิ่งได้รับจากน้ำนะคะและผลกระทบที่เกิดจากน้ำนะคะ ถ้าน้ำมากไปหรือน้อยไปเนี่ย จะเป็นผลดีแล้วก็ผลกระทบอย่างไร ข้อนี้ให้เราตอบ2คำตอบข้อแรกคือผลดีของน้ำและข้อ2คือผลกระทบจากน้ำนะคะอันนี้มี2คำตอบนะคะในข้อที่3ข้อที่4นะคะ ถ้าสมมติว่านักเรียนเนี่ยได้รับคัดเลือกเป็นคณะกรรมการที่จะต้องช่วยกันคิดวิธีการอนุรักษ์น้ำในประเทศไทย นักเรียนจะเสนอให้ปฏิบัติอย่างไรให้บอกมา1วิธี ถ้าสมมติว่าเราได้เป็นคณะกรรมการที่จะต้องช่วยกันคิดวิธีการอนุรักษ์น้ำในประเทศไทยเนี่ยเราคิดว่าเราจะมี แนวทางปฏิบัติอย่างไรนะคะเอามาแค่คนละ1วิธีเท่านั้นอธิบายมาให้ละเอียดเลยนะคะ ข้อที่5คำว่าน้ำใส น้ำขุ่นในเรื่องที่อ่าน ให้แง่คิดแก่นักเรียนในเรื่องใดบ้างนักเรียนคิดว่าน้ำใสกับน้ำขุ่นเนี่ย มีความหมายต่างกันอย่างไร และทั้งน้ำใสและน้ำขุ่นเนี่ย ให้แง่คิดอะไรกับนักเรียนนะคะอันนี้เขาฝึกให้นักเรียนคิดวิเคราะห์นะคะ ที่นักเรียนลองทำดูนะคะส่วนข้อสุดท้ายของวันนี้เขาบอกว่า ให้นักเรียนบอกวิธีใช้น้ำอย่างคุ้มค่านะคะทั้งที่โรงเรียนที่บ้านและที่สาธารณะนะคะสถานที่ละ1วิธี ข้อนี้ไม่ยากนะคะบอกวิธีใช้น้ำอย่างคุ้มค่าข้อแรกเลยถ้าเราอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย เราจะมีวิธีการใช้น้ำอย่างประหยัดอย่างไร และเมื่อเรากลับไปถึงบ้านเรามีวิธีการใช้น้ำอย่างประหยัดอย่างไร สุดท้ายเมื่อเราไปในที่สาธารณะ นะคะ เรามีวิธีการใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่าอย่างไรนะคะวันนี้ก็ ให้นักเรียนทดสอบ นะคะโดยการตอบคำถามลงไป นะคะเป็นความคิดของนักเรียนนะคะแล้วก็ เก็บไว้ส่งคุณครูนะคะเมื่อเปิด เรียนตามปกตินะคะช่วงนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ โควิด -19 ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะตอนนี้ก็ระบาดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะยังไม่ลดลงนะคะยังมากขึ้นเรื่อยๆก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะคะ พยายามอย่าออกไปไหนถ้าออกไปไหนก็ ให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะเว้นระยะห่างจากบุคคลอื่น 1-2 เมตรนะคะหมั่นล้างมือด้วยแอลกอฮอล์สบู่หรือที่ทำความสะอาดเนี่ยอยู่เป็นประจำนะคะแต่ทางที่ดีพยายามอย่าออกไปไหนเลยนะคะอ่านหนังสือเรียนหนังสืออยู่ที่บ้าน นะคะ ที่บ้านมีอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมายเลยนะคะหรือบางคนเรียนเสร็จก็อาจจะช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองทำงานบ้านก็ได้ นะคะคุณครูก็ ฝากให้เรียนดูแลสุขภาพกันนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะดูแลสุขภาพกันให้ดีพยายามอย่าดื่มน้ำเย็นนะคะ แล้วก็อาบน้ำแต่หัววันนะคะ ถ้าเมื่อรู้สึกหนาวก็ห่มผ้านะคะอย่านอนดึกด้วยนะคะดูแลสุขภาพกันนะคะเพื่อตัวเราเองนะคะและถ้าเกิดว่า สถานการณ์ดีขึ้นเดี๋ยวเราก็จะมาพบกันในห้องเรียนเหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลานักเรียนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ